ฉันมันไม่มีอย่างใครใครเปรียบกับใครใครตัวฉันคงไม่เลิกไม่เลอถึงใครจะมีก็มีไปคงไม่เป็นไรใจฉันยังมีรักจากเธอ เพราะมีแค่เธอก็พอ ไม่อยากได้สิ่งใดต่อให้ใครจะเป็นอย่างไรไม่สำคัญใครจะมีอะไรให้เขามี เรามีกันและกันเรารักกันอย่างนี้ มีแค่เธอก็เกินพอ หลายคนไม่เคยจะพอใจดิ้นรนกันไปเพียงเพราะใจนั้นยังต้องการฉันเองไม่มีอย่างใครใครแต่ก็พอใจนานนับไปจากนี้อีกนาน เพราะมีแค่เธอก็พอ ไม่อยากได้สิ่งใดต่อให้ใครจะเป็นอย่างไรไม่สำคัญใครจะมีอะไรให้เขามี เรามีกันและกันเรารักกันอย่างนี้ มีแค่เธอก็เกินพอ เราสองคน หัวใจที่รอใครบางคนจบการรอคอยวันที่เธอเดินเข้ามา เธอคือคนที่ตามหา ใครจะเป็นอะไรให้เขาเป็นใครจะมีอะไรให้เขามี เรามีกันและกันเรารักกันอย่างนี้ มีแค่เธอก็เกินพอ ใครจะเป็นอย่างไรไม่สำคัญใครจะมีอะไรให้เขามี เรามีกันและกันเรารักกันอย่างนี้ มีแค่เธอก็เกินพอใครจะเป็นยังไงไม่สำคัญใครจะมีอะไรก็ช่างใคร เรามีกันและกันก็พอใจ ไม่ต้องการอะไรขอเพียงฉันมีเธอ เพียงเธอ
สวัสดีกมลชนก ก็วันเกิดก็ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ ขอให้เก่งแบบนี้ตลอดไปเรื่อยๆ ให้ได้เอทุกตัวเหมือน ปีที่ผ่านๆมาละกันนะ ก็ มีความสุขมากๆ ก็ไม่ลืมเพื่อนคนนี้นะ แล้วก็ถึงปีนี้จะไม่ได้เซอร์ไพรส์แบบว่า เอาเค้กไปให้อย่างเงี้ย ก็ ไม่เคยลืมนะว่าวันนี้เป็นวันเกิดแก ก็รักแกมาก ขอบคุณที่ผ่านมา ขอบคุณตลอดมาที่ ดูแลเป็นห่วง รักกัน โอเคนะ แล้วก็ขอให้ไม่ต้องคิดมาก ทั้งเรื่องเรียนเรื่องความรักหรือเรื่องครอบครัว ก็มีอะไรก็ปรึกษาได้ เพื่อนคนนี้เป็นที่ปรึกษาได้เสมอ ก็อย่าลืมกันละกัน นั่นแหละ ขอให้มีความสุขมากๆ รักเสมอนะจ๊ะ อย่าคิดมาก เรื่องโก้ก็ปล่อยๆไปบ้าง มีอะไรก็คุยกันดีๆ ค่อยๆคุย มันไม่มีคนมาเคลียร์ให้เหมือนตอนม.ปลายแล้วนะเว้ย ก็ถ้ารักกันมากก็ ดูแลกันดีๆ แล้วก็อย่าทะเลาะกันบ่อย โอเค รักนะ จุ๊บจุ๊บ Happy Birthday จ้ะ